What's your name? Your name?
No, I'm not alone. I know I'm not alone.
เย้ ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะครับกับ 20,000 Subscribe นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้จะมาขอกล่าวขอบคุณนะครับกับสำหรับ 20,000 Subscribe นะครับที่กดติดตามผมนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็กดไลค์ไม่ว่าจะ คอยเป็นกำลังใจให้ในการคอมเมนต์ แนะนำหรือ ดูช่องของผมนั่นเองนะครับ ผมก็ ขอบคุณมากจริงๆครับ คือพูดไม่ออกเลยครับ ตอนนี้คือดีใจมากถึง 20,000 แล้ว ก็ ทำมาเรื่อยๆครับ ก็มีกำลังใจจากการกดติดตามของทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนรุ่นอะไรครับ ก็มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็การคอมเมนต์บอกอย่างนั้นอย่างนี้ให้ผมทำคลิปนั้นคลิปนี้ ผมก็ จะนำมาปรับใช้จะนำมา ทำเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพื่อความสนุกนะครับ แล้วก็เพื่อสาระเพื่อสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ใน ID ของท่านนะครับ ก็มาถึงจนได้นะครับกับวันนี้วันที่ 19 มีนาคม 2560 นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับกับ 20,000 นะฮะ 20,000 ซับกว่าๆนะครับ ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาครับเป็นไงครับโคนี่ครับ